ศาสนา ดังที่กล่าวมาข้างต้น จึงเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของคณะสงฆ์ในประเทศไทยและในอยู่ต่างประเทศทั้งหมด ที่มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ได้ทรงอุปถัมภ์ดูแลพระพุทธศาสนา และมีความประสงค์ที่ต้องการอยากจะให้พระพุทธศาสนามีความมั่นคงอยู่ในประเทศไทย และมีความเจริญต่อไปอยู่ในโลกกว้าง เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาหนึ่งที่เป็นศาสนาที่เป็นหลักในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยเราทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนมาก็ถึงองค์ปัจจุบัน ก็ได้นับถือพระพุทธศาสนานี้เอาไว้นะเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา ถึงแม้ว่าพระพุทธศาสนาที่เราจะรู้กันในทางประพฤติพฤตินัย ว่าพระพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราก็ตาม แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะนำพระพุทธศาสนาที่ไปบรรจุว่าเป็น พระพุทธศาสนาประจำชาติไทยในส่วนของนิติ เนี่ยรัฐตรงนี้ได้ ดังนั้นด้วยความตั้งใจของคณะสงฆ์ในประเทศไทยและพระสงฆ์ในต่างประเทศเช่นเดียวกัน ที่มีความตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณที่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ที่ได้ทรงมีต่อคณะสงฆ์ในประเทศไทย และได้ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยของเราที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติมา ที่องค์สมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราได้ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม ได้ปฏิบัติในทศพิธราชธรรมโดยมิขาด ได้ปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์ ในฐานะเป็นผู้ปกครอง <coughs> ดูแลประเทศไทย โดยให้ความสุขความร่มเย็นแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยทั่วราบ ไม่ว่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยในสถานที่ใดๆก็แล้วแต่ ที่ได้ประสบความทุกข์ยากความลำบาก เมื่อพระองค์ได้สดับ ข่าวความทุกข์ยากความลำบากของพระสงฆ์นิกรชาวไทยแล้ว ในที่ใดๆที่พระองค์สามารถจะเสด็จไปได้พระองค์ก็จะเสด็จไปในสถานที่นั้น ถ้าไม่สามารถที่จะติดไปด้วยพระองค์เองได้ก็จะส่งผู้แทนไปเพื่อช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เกิดขึ้นแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย เพราะฉะนั้นองค์พระบาทเจ้าหัวของเราจึงอยู่ในหัวใจของทั้งในฝ่ายคณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็เพราะเหตุที่ว่าพระองค์ได้ทรงมาเป็นพระราชกรณียกิจอันนำมาซึ่งเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยของเราตลอดเสมอมา เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่องค์พระบาทเจ้าหัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงประชวรเข้าพักรักษาพระวรกาย ซึ่งคณะสงฆ์ก็ดีพระสงฆ์นิกรก็ดี ก็ได้แต่ตั้งกัลยาณจิตภาวนา ให้องค์พระบาทอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ได้ทรงมีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นการเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์ในประเทศไทยของเรา ในฐานะที่พระสงฆ์กรุงเทพนคร เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ในประเทศไทยทั้งหมด ที่จะมาพร้อมใจกันเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ ก็เพื่อต้องการจะถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคล ความปราศจากโรคภัยนะเพราะนั้นโรคใดๆที่แฝงอยู่ในส่วนพระวรกายของพระองค์ ด้วยอำนาจแห่งมนต์หรือด้วยอำนาจแห่งพระพุทธมนต์พระปริตรที่ทางคณะสงฆ์ของกรุงเทพมหานครได้พร้อมใจกันเจริญพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนี้ ก็มีความประสงค์เพื่อจะให้มนต์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระปริตรที่ได้เจริญกันนั้น เข้าไปแทรกอยู่ในพระวรกายของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ เพื่อให้โรคที่มีอยู่ในพระวรกายของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์นั้นได้หายไปจากพระวรกายของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ด้วยอำนาจแห่งมนต์แห่งพระปริตรที่ทางคณะสงฆ์ของกรุงเทพมหานคร ได้ตั้งกัลยาณจิตเจริญมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ เพราะฉะนั้นการดำเนินการหรือการปฏิบัติการเจริญพุทธมนต์ของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครนี้ ซึ่งสมัยก่อนนั้นก็ไม่ได้มาเจริญที่โรงพยาบาลศิริราช นอกจากเหนือจากการเจริญพุทธมนต์ที่พระอุโบสถพระศรีรัตนศาสดารามแล้ว ทางคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครก็จะหมุนเวียนกันไปเจริญพระพุทธมนต์ ในแต่ละเขตละเขต จนกว่าจะครบที่เขตที่มีอยู่ใน ในระยะเวลาก็คือสิบสองครั้งด้วยกัน แต่เมื่อได้ทราบว่าล้นเกล้าและสมองค์มาพัก รักษาพระวรกายอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ทางคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครจึงได้พร้อมใจกันมาเจริญพระมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ที่โรงพยาบาลศิริราช ก็เป็นที่น่ายินดีไปอย่างยิ่ง ว่า ทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชพยาบาล ได้ถวายความอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครได้มาพร้อมใจกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณโรงพยาบาลศิริราชไว้ณโอกาสนี้ เพราะฉะนั้น ในขณะนี้ก็ได้เวลา ที่คณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร จะได้เจริญพร้อมใจเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่ร่มเกล้าทั้งสองพระองค์ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ และขอกล่าวเป็นคำสั้นๆที่ว่า <coughs> พระภูบาลผู้ครองใจไทยทั้งชาติ นำทวยราชให้ปรีเปรมเกษมฐาน บำบัดทุกข์บำรุงสุขนิรันดร์กาล ขอพระภูบาลทรงพระเจริญเกินร้อยปี ด้วยจากคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร พร้อมกันนี้ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติโดยประการทั้งปวง โรคอันใดที่ซึมซาบอยู่ในพระวรกายของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ขออำนาจมนต์แห่งพระปริตรขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ที่คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครในฐานะเป็นผู้แทนของคณะสงฆ์ทั่วประเทศไทยที่ได้พร้อมใจกันเจริญนี้จงประสิทธิ์บำบัด โรคที่มีอยู่ในพระวรกายของพระองค์ให้เกลื่อนคลายและหายไปโดยประการทั้งปวง ขอถวายพระพร